เอ็นดูชมหน้าผู้จัดแอสกาล่าเนี่ยแหละที่สองแสบหมายหัวไว้ไปปลายหมายหัวไว้แล้ว คือถ้าแอดจ้างอีกไม่รับงานน้องพูดเล่นแหละทุกคนน้องยังมีคิวกับแอสกาล่าอีกคิวหนึ่งของปายนะ คอนเดียว ถึงขั้นยืนคนละมุมกดดันแอสกาล่าเลย เวลาไลฟ์สดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแอดเขาก็จะแบบเขาก็จะเห็นเหมือนที่พวกเราเห็นเนี่ยแหละว่า เอ้ยสองคนนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันมากกว่าเพื่อน แต่มันมีอะไรที่พูดไม่ได้ว่าเป็น แฟนหรือเป็นอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมอืมมันมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแอดเขาก็มองเหมือนที่พวกเรามองเนี่ยแหละ อืมเพียงแต่ว่าน้องเขารู้ว่าแอด ทำอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มือชงอ่ะแอดอ่ะพอๆกับแอดเจี๊ยบนั่นแหละพอการติดคุก <laughs> ตลอดชีวิตแล้วตอนนี้ น่าจะตลอดชีวิตเอ็นดู แอสกาล่าโดนแล้วล่ะหมายหัวไว้แล้วปายไม่รับงานแล้วน้องพูดเล่น น่ารัก ก็คือนั่นแหละดูให้มีความสุขเนาะทุกคนแต่บุ๋มบุ๋ม เห็นนุกวันนี้นุกน่ารักมากจริงๆไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะเขาน่ารักมาตลอดเพียงแต่วันนี้มันเห็นชัดเจนมากกับสิ่งที่นุกทำให้ปายสิ่งที่นุกแคร์ความรู้สึกปายมากมากเลย เขาถึงนุกถึงไม่อะไรมากเอาที่ปายสบายใจเอาที่มึงสบายใจเลยมึงอยากให้กูเป็นยังไงกูจะเป็นแบบนั้นมึงอยากให้กูทำอะไรกูทำหมดเอา เอาที่มึงสบายใจเลยอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่บุ๋มเห็นนะในสิ่งที่บุ๋มเห็นทำกับปายที่นุกทำกับปายนะ คือกูจะตามมึงอะเออมึงจะให้กูทำอะไรกูตามมึงอะ แต่มึงต้องสบายใจนะเอาสิ่งที่มึงสบายใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะสิ่งที่บุ๋มเห็นนะอันเนี้ยอืมไม่รู้สิรู้สึกอย่างนั้นนะทุกคน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ครับ
จบแล้วครับวันนี้เน้นพูด
อ่า
ไม่เน้นร้อง
ไม่เน้นอะไรเลยครับตอนนี้ไม่มีสาระด้วยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับขอกราบเรียนเชิญแอสกาล่าด้วยครับ
ครับ ให้เราบอกเฉพาะขึ้นมาสิบ่บอกมั่วสวยสมนอกว่า
อยากฟังแล้วบอกตอนหนาต่อตามันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้มา
เอา มึงบอกดีๆเด้อ มึงอยากพังอหย่าง
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้ายืนอยู่ข้างๆผมเขาจะพูดอะไร
พูดมึงเชื่อกูเถอะคอยดู
ถ้าพูดดี งานต่อไปที่กลางเดือนนี้นี่ผมจัด ถ้าพูดไม่ดีผมไม่ไปงาน
เออ
เอาเชิญเลยครับ
ห้ามไล่ลงเวทีนะ
มึงเตรียมเอาไปเอาไหมไปเอาไหม
อย่าอย่าไปหยองใช่ไหมฮะ นักดนตรีขอเพลงมหาฤกษ์ครับ ทำทะระทำทำทำ
นักดนตรีดูหน้าก่อนนะครับดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
เออ
อ๋อกีฬาสีเวลาเปิดกีฬาสีก็มีมหาฤกษ์
อ่าครับ อ่าเชิญเลยครับ
ครับ เหมือนเป็น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดักรอยตรงนู้นนุกกูอยู่ตรงนี้
มากูดักเองกูตีเอง เอากูตีอ่ะ
โอ้โห ซ้ายซ้ายซ้าย
อย่างหน่อยกูวิ่งข้ามคัดแชมป์ไม่ต้องห่วงเพื่อน
ซ้ายก็ไม่ธรรมดา ผมไม่กล้าโดดเหลือเหลืองานวันที่ยี่สิบอีกงานหนึ่งขอเก็บขอเก็บอีกชีวิตหนึ่งไว้จัดอันนี้นะ นี่
อ้าว
นี่อันนี้ อันนี้ Pop Pink Music ที่นะครับที่เซ็นทรัลบางนาตอนแรกก็ลุ้นลุ้นลุ้นว่าเพื่อนบูมอ่ะจะมาหรือเปล่าตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็นั่งคิดอยู่ที่ที่ออฟฟิศนะครับว่า กูว่าจะกลายเป็นอันนี้ <laughs> อ๋อวันนี้ วันนี้วันนี้พี่ภาคษาใช่ไหมฮะ <laughs> อ่า <laughs> เราเราเรามีตัวช่วย
แล้วมึงขึ้นไปทำไมอีบูม ลงมา อย่าบอกนะว่ามึงได้กับแอดสกาล่าแล้ว
จริงๆแล้วกูเป็นเมียน้อยเขา
ฮะ
กูเป็นเมียน้อยพี่แม็ก
จันทร์อังคารใครใครเป็นคนลุก
บักหัวควาย
เอ้า
โอ้
เอาเป็นยังไงบ้างครับขึ้นไปอยู่ตรงกลางสังเวียนนี้แล้ว
เออมองให้มันรอบๆสิ
มา
สามร้อยหกสิบองศาวันนี้
เออ
อาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับแต่ว่า อนาคตก็ต้องได้เจอครับก็ฝึกฝนกันไปแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับอยากจะพูดซึ้งๆแต่เขาถือเก้าอี้อยู่
มึงลงมาอีบูม ลงมา
อะไรฮะ โอเคก็
มึงลงมาดิ
เขาคือเจ้านายกู
อ้าว
มึงจะทำอะไรเจ้านายกูไม่ได้นะนี่ เขาเป็นเจ้านายกูนะนี่วันนี้
อีบูม
เสียดายค่าหมูกระทะที่กูไปกินร้านมันจริงๆเลย อ่ะ
พอพอไม่ยังฮะ
ครับ
ซึ้งๆนะหรือเอา
เอาแบบตลกก็ได้ครับ
ไวยเพชรพุทธพุทธ
อ่ามีงานเล่น มาเล่นอีก เล่นอีก ใครก็ได้ฮักเสานี่มาฟาดแล้วจะบาดหรือเปล่า
อ่ะได้ครับเชิญเลยครับแอคตะกะละ
อ่า เออ
โอเคก็ขอบคุณทุกๆท่านนะขอบคุณน้องนุกน้องปายนะครับสำหรับ
ครับ
มาให้ความสุขกับทุกๆคนนะฮะ
ครับ ฟังอยู่ครับ
ผิดพลาดประการใด ดูเหมือนเขาไม่อยากผมลงเลยนะ เอาเอาอย่างเอาอย่าง
เขินแล้วเขินแล้วเขินแล้วดูดิ
เอา
แกเขินแล้วตอนเนี้ย อย่าเยอะได้ไหม หยุด
อย่าอย่าไปหยองนะ คนนี้คนนี้ก็ยี่สิบจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าพูดไม่ดียี่สิบไม่ไปใช่ไหมฮะ
โชคดีเด้อ
เสร็จแล้วครับ
อ่า อู้ คือคือผมไม่รู้นะว่าทุกคน ได้เห็นตรงจุดนี้หรือเปล่านะครับพูดแบบจากใจเลยก็คือทุกสายตาทุกรอยยิ้มเองเนี่ยมันส่งพลังขึ้นมาข้างบน ผมผมเชื่อว่าน้องนุกน้องปายอาจจะไม่พูดนะแต่ขอเป็นตัวแทนคนที่มายืนตรงเวทีตรงนี้นะครับว่า เขาเรียกอะไรอะ ความสุขของทุกๆคนนะฮะ มอบให้กับเขาขอเสียงตบมือให้กับน้องนุกและก็น้องปายด้วยครับ ขอบคุณครับ มหาเลิกครับ ทำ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 
เฮ้ยมีคนจะลงมีคนจะลงจากเวที
บวชไหมฮะ เอสร้างพันเต เต ยังไม่ได้บวชเลย
เล่นเอง
<laughs> อันอันนี้จะไม่ให้ลงจริงเหรอเนี่ย
หยุดนะอย่าเดินมานี่นะหยุดนะ
ดนตรีไม่มีฮะ ขอขอดนตรีหน่อยไหมเดี๋ยวจะเต้นขอบคุณ เอฟ ซี วันนี้อ๋อ
เหรอ
วันนี้ทะลุ สี่พัน คนนะครับในยอด stream live ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
สี่พันคนสุดยอดมาก
สี่ สี่พันคน มาประมาณห้าร้อย สี่พันคนฮะสี่พันทะลุละ สี่พัน กว่านะครับ ขอบคุณทุกๆท่าน
ขอเสียงปรบมือด้วยคร
เอั
บ
ครับ
๊ะ อ่ะ
โอเค อ่าถ่ายรูป
ถ่ายรูปยังไงครับ
ถ่ายทุกมุมนะสี่มุมนะครับ เหมือนนักมวยไหว้สี่ทิศนะฮะ เรียนเชิญครับ
โอเค เออพี่อมรขึ้นไปอยู่ข้างบนป่ะ อ๋อพี่อมรวะพี่โอปอ เขาบอกผมมาเมื่อกี้ครับเนี่ยน้องไข่มุกบอกผมมาบอกพี่อมรขึ้นไปข้างบน
อ๋อหมายถึงไอ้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 ปอยืนไทยแต่ละมุมบ่
เออ
อีบูม มาอีกมุม เฮ้ย มาบูม เป็นไง จมูกเป็นไงเนี่ยมันมันรุนแรงอยู่ บูมอย่ามา
คุณคุ้นไหมฮะ เดินถ่ายรูปตามโต๊ะ
พูดเร็วๆพูดคนเดียวแม่พูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม